สมาร์ทวอทช์พรีเมียมสุดล้ำที่เปลี่ยนกฎเกณฑ์ของสายดำน้ำและนักผจญภัยทั้งหลายคุณคงคุ้นเคยกับสมาร์ทวอทช์ทั่วไป แต่คุณเคยคิดไหมว่ามีสมาร์ทวอทช์ที่สามารถดำน้ำลึกถึง 150 เมตร และยังสื่อสารใต้น้ำได้ด้วยโซนาร์ นี่คือ HUAWEI WATCH Ultimate 2 ผลิตภัณฑ์ล่าสุดจากหัวเว่ยที่มาพร้อมเทคโนโลยีการดำน้ำและดูแลสุขภาพที่ล้ำสมัยทำให้เป็น top choice สำหรับสายดำน้ำตัวจริง และนักผจญภัยที่ต้องการเครื่องมือที่ทนทานและมีประสิทธิภาพสูง แต่ที่น่าตื่นตาตื่นใจคือ HUAWEI WATCH Ultimate 2 ไม่ได้เพียงแค่สมาร์ทวอทช์สำหรับดำน้ำเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมระบบสื่อสารใต้น้ำที่ใช้โซนาร์ช่วยให้ผู้ใช้สามารถส่งข้อความหรือขอความช่วยเหลือฉุกเฉินจากใต้น้ำได้อย่างสะดวก นี่คือความก้าวหน้าที่ทำให้สมาร์ทวอทช์นี้เป็นที่ต้องการสำหรับนักดำน้ำที่ต้องการความปลอดภัยและความสะดวกในการใช้งาน และสำหรับผู้ที่ไม่ใช่สายดำน้ำ อย่ากังวล HUAWEI WATCH Ultimate 2 ยังมีฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์สำหรับนักกีฬาอื่นๆ เช่น กอล์ฟโหมด ที่มาพร้อมแผนที่สนามกอล์ฟความละเอียดสูงกว่า 17,000 แห่งทั่วโลก และ Trail Running Mode ที่มีระบบนำทางกลับเส้นทาง และรองรับการโทรขอความช่วยเหลือฉุกเฉินสำหรับนักวิ่งที่ชอบสำรวจเส้นทางใหม่ๆ แต่คำถามสำคัญคือคุณพร้อมที่จะลงทุนในสมาร์ทวอทช์พรีเมียมราคา 29,990 บาทหรือไม่ แม้ว่าราคาจะดูสูง แต่เมื่อพิจารณาถึงเทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่ได้รับมันอาจเป็นคุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทวอทช์ที่ทนทานมีประสิทธิภาพ และสามารถใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ แต่สุดท้ายแล้วการตัดสินใจขึ้นอยู่กับความต้องการและงบประมาณของแต่ละบุคคล HUAWEI WATCH Ultimate 2 มีให้เลือก 2 สีได้แก่สีดำและสีน้ำเงิน สามารถซื้อได้ทั้งทางหน้าร้านหัวเว่ย Experience Store ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย และช่องทางออนไลน์เช่นหัวเว่ย Store Lazada Shopee และ TikTok Shop อย่าลืมติดตามข่าวสารล่าสุดจาก Facebook หัวเว่ย Mobile TH เพื่อไม่พลาดข้อมูลสำคัญ